ไม่เป็นไร
สวัสดีครับพี่น้องครับ
กันมาดิ
แกงผักกาดใส่ปลาทู
อย่าดึงนะ
ใส่ผักจี
ระวัง
อืม สุดยอด
อ๋อ อัฟเตอร์ช็อคนี่หลบเร็ว หยุดแล้วออกไปกันเถอะ ระวัง ไปเร็ว
ไม่นะ
ปาปิยอง ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวและเธออยู่ในห้างร้านหนังสือหรือห้องโถงไม่ต้องตกใจอย่าตระหนก
นั่ง
หากอยู่ไกลจากทางออกฉุกเฉิน
สวัสดีค่ะก่อน
ให้หลบอยู่ในที่ปลอดภัย
สวัสดีค่ะ
หนูทำอะไรอยู่
หลบใต้เคาน์เตอร์หรือเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรง
แม่อยากกินน้ำโค้กอยู่
หรือหมอบลงใกล้เสาหรือมุมกำแพงและปิดหัวเอา
กินน้ำโคกอยู่
น้ำเขียวอุ้ย
ไว้
โอ้โห
อยู่ให้ห่างจากหน้าต่างชั้นวางของป้ายโฆษณาและโคมไฟแขวนพวกมันอาจจะพังหรือถล่มได้รอจนกว่าจะหยุดสั่นและอพยพออกจากอาคารผ่านทางออกฉุกเฉิน
นั่งดีๆนั่งดี
และบันไดเลื่อนเด็ดขาดรู้ไหม
และทิ้งสัมภาระไว้
โอ้ยหอมจังเลยน้ำเขียว
อร่อยมากเลย
อร่อยสิ อร่อยที่สุดเลย
แป๊บนะแป๊บแป๊บนะ ไข่โอ้กินไม่ได้แล้วไข่ มันขึ้นเยอะมากเลย
เกิดเหตุแล้ว ไดโนเป็นอะไรไป
อืม บ๊ายบายก่อน
บายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
โอเค